แล้วน้องเซ้งเป็นของ
ปากขนาดนั้น น้องเซ้งเป็นของผม
ตกจริงมือเป็นอะไรต้องจับเอวอ่ะ
แล้วเป็นไรหึงขนาดนั้น
ของผม
อ๋อ ของผมเหรอ
ของผม
โอเค
เดี๋ยวนี้นั้นไว้ใจยากมีแต่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียว
เขาน่ารักเนาะ ใช่ฮะ โดนใช่ปะ เนี่ยท่านน่ารักมาก
ไม่ คือเรามันเขาเรียกว่า
ดูใจกันอยู่โอเค
เรียก
เก็บความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอกรักเธอ
ไม่ทำงานหรอคะ
ไหนดูซิจะมาละค่ะ
เม็ดเดียวอยู่
เม็ดเดียวอยู่
ลดสิวทั้งตัวจริงครับผมมัน confirm โต๊ะไม่มีสิวเลย ลดสิวทั้งตัวจริงครับผมมัน confirm โต๊ะไม่มีสิวเลย
อุ้ย ฮะ
ไม่เคยบอกใคร จะอดใจไม่ไหว
ป้าป่าต้องถามหาน้องตะโกนหาน้องให้หน่อย
ตัวเล็ก
ไม่อาจจะไม่รู้ไงว่าตัวเล็กไหนเพราะตัวเล็กกันหมดเลย ต้องเจาะจงนิดนึง
พี่ชัยครับ
อุ้ยเสียงอยู่ไหนอะแต่ตัวอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ครับ
ป้าป่าเรียกน้องหน่อยป้าป่าเรียกน้องตี
ช่วงนี้อากาศข้างนอกมันอบอ้าวเวลาเราไปข้างนอกที่ไหนมันก็อบอ้าวแต่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าอยู่ข้างผมอ่ะไม่อบอ้าว
ทำไมอ่ะ
อบอุ่น
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れない
มึงในขณะที่น้องพูดไปกูก็นั่งดูแขนไปยี่ดอกบิลลี่ผิวดีมากเลยเนาะ
ดูเซ็งด้วย
ไอบิลลี่สัตว์
เป็นมุก
Why you're bringing me back to life.
หนึ่งเข็มเลย นี่ฮะคือเนื้อนี้ใช่ไหมพี่
Cause I'm afraid that living couldn't get any
Okay, are you ready? Well, baby, put it on. Walk it in, put it just like that.
แล้วบิลลี่มาทำไมนะ
นี่ครับ
นี่คุณมาทำอะไรครับ
ผมมาเฝ้าเด็กแถวนี้ครับ เฝ้าเด็กแถวนี้ เด็กแถวนี้มันดื้อครับ
ตื่นก็ไม่ค่อยจะตื่น
ลูกไหนขอดูว่ามีคนอยากเหลือง อะไรเหรอ เสียงหลงเลยนะเสียงหลงเปิดหน้าจอโปรไฟล์เหรอครับจบไปแล้วแล้ว ขอตัวอย่างออกไฟล์แล้วผู้จิ้นใหม่ข้างผ้านะบอกเลยว่าไม่กล่องขาย ไปได้เรื่อยๆไปเลย
อันนั้นเป็นอดีตไปแล้วแต่ปัจจุบันอยู่นี่ กระทงเยอะอันนั้น กระทงเยอะ ทุกอาทิตย์เลย เดี๋ยวเราไปพูดจิ้นใหม่ที่โอ้ ว่าบ้านเป็นปิ้งไก่แล้วเราได้ละก่อน
ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีใครทั้งนั้นไม่มีวันเปลี่ยนหัวใจ ที่ผ่านมารักเธอเท่าไหร่ตอนนี้ก็รักอยู่ รักแล้วเปลี่ยนไม่ได้ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีใครทั้งนั้นที่อยากจะฝากหัวใจไว้จนวันตายรักไปจนวันสุดท้ายเธอไม่ได้มีไว้ให้ลืม เพราะฉันมีแค่หนึ่งหัวใจ รับใครเพิ่มไม่ได้สักคนจะเปรียบทั้งโลกอีกใบที่ไม่เคยหมุนวน แม้เวลาจะผ่านพ้นไปนานแค่ไหนใครก็พูดว่าให้พออยากให้เปิดหัวใจลองคุยคุยให้ลืมเธอ คนคนเดียวที่ตรงกับใจคงไม่ใช่แค่ใคร น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้
อุ้ยมีคนตักมาให้เหรอครับ
มีไข่ดาวมีน้ำซุปแล้วก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่
น่ารักจังเลยครับ ปิดหน่อยครับ ปิดหน่อยครับ ปิดหน่อย ปิดหน่อย ปิดหน่อย
สกริตไม่ให้ไกลไม่ให้คิดเขาวงในต่อแล้วใครใครและใครจะกล้ากับเขา เจ้าชีแรงจงแยกสี เท้าเอววี แบบนี้เรียกแฟนได้ไหม หรือให้เป็นแค่คนรู้ใจ รู้ใจแต่ไม่เคยรู้ว่า เมื่อไหรเธอจะรู้ใจฉัน นี่คือความรักใช่ไหม หรืออะไรที่เธอต้องการ ทุกนาทีที่ยืนข้างกัน แค่อยากยืนยันคำนั้น กับเธอ ดีตรงนี้ ก็มีแฟนน่ารักก็มีแฟนน่ารัก คนนี้นี่ละนี่ละที่เขาไม่ยึดหัวใจ อยากเป็นแฟนคนนี้ไม่อยากเป็นแฟนคนไหน
แบบหลงรักเราหลงรักกันขนาดไหน หนักมากแค่ไหน
คลั่งรักเหรอฮะ ในความเป็นตัวเราใช่ไหม
ใช่
เรียกได้ว่าถ้าผมของบิลลี่นะครับ ถ้าผม หลงรักใครเนี่ย โอ้โห ผมทุ่มสุดตัวนะ ผมแบบอยากอยู่กับเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยอยากแบบทำทุก activity อยู่กับเขา แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเรา ไม่ได้เขาจริงๆ ไม่ได้ เราต้องแบบ
ต้องได้
ไม่ได้ต้องได้
เขาชอบ
ใช่เพราะเราไม่ได้แค่แบบ รักเขาอย่างเดียวเราแบบจะคอยแบบเป็นห่วงจะคอย support เขาในทุกๆเรื่อง หรือว่าสิ่งที่เขาอยากทำหรือว่าไม่อยากทำเราจะคอย แนะนำทุกๆอย่าง
ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี้ผมก็ใฝ่ เรียนรักควบคู่กันไป แล้วใหญ่ทำไมต้องห้าม
แล้วหนูอายุเท่าไร
15แล้วไงทำไมต้องห้ามมีรัก เพราะอะไร ผมก็แค่อยากรู้จัก ช่วยอธิบายผมที
เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหวังอยู่ ถ้าเธอไม่รักก็คงจะไม่รู้สึก จากคำพูดและการกระทำจากส่วนลึกของใจเธอนั้น
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้
อะไรนิ่งไหมลูก คืออะไรครับ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้
คิดว่ามีครับ
ขอจีบโต๊ะหน่อย ขอจีบโต๊ะหน่อย ที่ห้องมีโต๊ะไหมครับ หันไปหาโต๊ะเลยโต๊ะนี้ไม่ได้
โต๊ะครับ
เห็นแล้วมันใจไม่ดี
มันยังไงมัน
มันหึง
ขนที่เราเขี่ยน้องอ่ะคือต้องเป็นของใครของมันนะทุกคน หมายถึงว่าน้องตัวนี้เขาก็จะเล่นแค่ของอันนี้ เราเอาของตัวเนี้ยไปเล่นกับของคนอื่น คือน้องจะไม่เล่น
ไม่เล่น
ใช่
ของใคร
ของมัน ใช่ ของใครของมัน เล่นได้คนเดียว ของใครของมัน เล่นได้คนเดียว
เพราะว่ามีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวผสมไซบีเรียนแน่เลยพี่พันนี้
พันนี้หายากต้องดูแลดี
ๆแน่นอนครับพันนี้ผมว่า ใส่ตู้ไหมพี่ใส่ตู้เซฟถ้าแบบว่ามี
แมวไม่ใช่ทอง ใส่ตู้เซฟทอง
ให้อาหารก็เปิด
ใส่ห้องหัวใจดีกว่า ดีกว่า
ใช่เขาบอกว่าถ้าจะเลี้ยงสักตัวนะครับผมถ้าสนใจนี่ต้องรักและใส่ใจ ดังนั้นไม่ใช่แค่กับแมวนะครับ แต่กับทุกอย่างเลยต้องรักและใส่ใจนะ
ทุกคนมุกผมเป็นอากาศไปแล้ว น้องน้องก็ไปมุกผมเป็นอากาศเหมือนเป็นอากาศเหมือนพี่ชีวิน
อะไรนะ
ผมเข้าใจความรู้สึกแล้ว
ขอท่าเด็ดๆหนึ่งท่าได้ไหมคะ
ไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉันห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ หยุดความน่ารักเอาไว้เท่านั้น
คือ ทำน่ารักเกินไปไม่ได้
อ๋อทำน่ารักเกินไปไม่ได้ไม่ได้
ฉันไม่ยอมให้เธอเดินไปกับใครคนไหน ฉันจะไม่ยอมปล่อยใครมายืนข้างเธอ นานแค่ไหน
ทำไมหน้าตึงดูสายตาเด็กทำไมหน้าตึงอ่ะ ไม่ใช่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 
ผิดเพลงผิดเพลง เขาเปลี่ยนเพลง
ให้แกล้งทำเป็นไม่เห็นหลับตาก็ชัดขึ้นมาได้
แกล้งทำเป็นไม่สนฉันต้องทนเกือบตาย
ทำตัววุ่นวายข้างในหัวใจ
ยิ่งเดือดร้อน
มันไม่ไหวละ
ไม่ไหวละ
ทนไม่ไหวละ
ทนไม่ไหวละ
แบบนี้มันแปลว่ารักเธอแน่นอน
ไม่ไหวละ
ไม่ไหว
ทนไม่ไหวละ
ไม่ไหวละ
เป็นแบบนี้เราคงต้อง
อยากมีเธอเป็นคุณแฟนนานๆพอจะได้ไหม เธอเป็นคุณแฟน นานๆไม่ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดีหมดชีวิตที่ฉันมี จะให้กับเธอคนนี้ตกลงไหมคุณแฟน
มีเธอเป็นคุณแฟนคุณเพื่อนและคุณความรักเธอเป็นคุณความสุขทุกอย่างและมากไม่นักหยุดพักไม่ได้สักทีก็เธอน่ารักแบบนี้เธอมาเอาใจฉันไปต้องรับผิดชอบด้วยดี
ก็แล้วเธอ
สกายสกายสกาย อันนี้สุดที่รักครับอันนี้สุดที่รักครับอันนี้สุดที่รักครับ
ไหมวันนี้พิเศษให้พี่มารักกันหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะเป็นไม่ไหว หนูมีก็แค่หัวใจ เธอท่องคาถาว่ารักให้รักแบบเธออีกคนได้ที่ไหนกันอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนในไมโคร
ผมต้องออกกำลังกายขา เพราะว่าจะได้ให้
วิ่งไหว
ให้น้องวิชัยมานั่งบนขาได้
เสี่ยวเกออ้าย ว่ามันอ้าย
อยากอยู่ใกล้ๆไปนาน
และรอบนี้
ครับผม
มีแค่คนเดียวเท่านั้น
คนเดียว
หนึ่งหมายเลข
คนเดียว
คนเดียวป่า
เฮ้ยผมก็มีคนเดียวมาตลอด
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
พูดความจริง
เขาคมเขาคมมาก
จริงหรือเปล่าคนนี้คนเดียวจริงหรือเปล่าฟ้องแม่แม่สิ
ก็หลับสบายกินอิ่มทุกคืนเลยครับ
สะกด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 ไว้
ถามหน่อยอะตอนนี้คุณมีผลงานที่แยกออกไปคนเดียว
ครับ
คู่เวรคุณได้ดูหรือเปล่า
ดูครับผมยิงปืนทุกวันครับ ผมยิงปืนเลย
เออคุณเห็นความน่ารักของเขาไหม
น่ารักครับเป็น
ความน่ารักใส่
เป็นหนุ่มหัวทองซึ่งตอนนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ผมเจอน้องครั้งแรกเลย
ใช่ช่วงแรก
แรกๆเลยเรียกได้ว่าตรงนั้นจะเป็นแบบ เป็นเซ้งอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่ครับ
น่ารักครับเขาเล่นน่ารักดีครับผมแล้วจะเป็นแบบเช็ดปากหรือว่าแบบว่า เช็ดเองก็ไม่ได้อะไรเงี้ยต้องแบบว่า
คุณเห็นใช่ไหมซีนแบบว่ากินกาแฟเลอะฟองเลอะปากอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น
มานี่มาเดี๋ยวเช็ดให้มามานี่
คุณต้องเรียกเข้าห้องดำหรือเปล่าอย่างเงี้ย
หมูหู หมูหู
<laughs> คือจริงๆมันเขาเรียกได้ว่ามันเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่เราเข้าไปร่วมสร้างสีสันครับผมแต่เมื่อเราเสร็จเนี่ยเราก็กลับมาร่วมงานกับเขาเหมือนเดิมเราก็ยังอยู่กับเขาเหมือนเดิมนี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหนเนาะเดี๋ยวเราก็มาต่อวอลบายด้วยกันนี่ไงสบายสบาย
อันนี้คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคง้ออยู่
ประโยคขอโทษอยู่ครับ ครับผม
แสดงว่าพี่บิลลี่ก็ดูตลอด
ดูครับผมดู
ไม่ใช่แค่ดูเขาทักมาเซลด้วยครับ
ผมในทวิตเตอร์ครับผม
หัวทองเอาเลยหัวทองวันนี้เอาอีกแล้วนะ
เด็กหัวทองฮะ
แล้วคุณเห็นเวลาเขาตัดมีมมาแบบ ใช้กับคุณไหมแฟนๆตัดมา
เห็นมีแบบว่าแบบเอาไปรวมกับซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็ตลกดีครับสนุกสนุกสนุก
ใช่รวมถึงเขาก็ลงมีมเองเหมือนกันรูปคนถือบาซูก้ายิงอย่างเงี้ยพี่ผมว่างงนะจะสงกรานต์แล้วเหรอแบบยิงปืนกันแล้ว
เรียกได้ว่าห่วงน้องหรือเปล่า
ห่วงครับผมห่วงแม่ผมเป็นห่วงเขาแหละครับ
เป็นห่วงผมก็เป็นห่วงพี่เขารู้สึกว่านี่แหละคนนี้แหละถ้ามันไม่มีเขาเราก็ไม่รู้ว่า
คนนี้แหละอะไร
ที่เราจะสามารถจูนกันได้แบบเข้าใจกันได้แบบนี้ไงเรารู้สึกว่าก็เป็นเขานี่แหละที่แบบ
ลมล่างอะ
君の虜に
ได้ภาพปกแล้วครับ
ถ้าเธออยากมีรักดีเธอจงมีรักเดียวรักฉันคนเดียวและไม่มองที่ไหนไม่มองที่ไหนถ้าหากว่าหวานน้อยไปเธอจงใช้หัวใจ